ขอแนะนำนะครับนะวันนี้จะพูดถึงแบงค์20นะให้ นะท่านที่ติดตาม นะ Toy Free for Kids นะครับ มีไอเดียนะครับ ก็คือไปที่ธนาคารก็ได้ ไปแลกแบงค์20นะครับแหนบละ100ใบ นะหมุน เท่าราคาหน้าแบงค์นะครับนะ100ใบก็ 2,000 บาทมาเก็บไว้นะครับ นะเป็นที่ระลึก นะ หรือวันข้างหน้ามูลค่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าธนบัตรเนี่ย นะเสียง่ายนะครับชำรุดง่าย ธนบัตรเก่ามูลค่าจะไม่ค่อยสูง แต่ถ้าธนบัตรใหม่ เป็นแหนบนะครับเขาเรียกว่าเป็นแหนบเป็นมัดๆนั่นเขาเรียกว่าเป็นแหนบนะครับ นะแหนบละ100ใบ นะหรือ คุณจะแลก น้อยกว่าก็ได้ขอให้เป็นธนบัตรใหม่แล้วก็มาเก็บเอาไว้นะครับ เป็นการดักหน้านะครับนะ ว่าถ้าเราอยากจะลงทุน นะครับเพราะว่านะ ต่อไปในอนาคตธนบัตรเหล่านี้ก็จะ หายไปจากท้องตลาดเพราะธนบัตรปกติเวลาใช้งานแล้วจะเสียง่ายนะครับ ชำรุดง่าย นะเพราะฉะนั้นคุณไปแลกมาเก็บเอาไว้นะครับให้เป็นของใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นะที่ นะ กระทรวงการคลังหรือ ที่ธนาคารทั่วไปก็ได้นะครับ นะ อย่าเสียดายนะครับณวันนี้มีโอกาสนะครับนะทุกคนมีโอกาสเท่าๆกัน แต่ใครจะมี ไอเดีย นะมีความคิดหรือมีแนวความคิดหรือกล้าลงทุน นะจริงๆก็ไม่ได้ลงทุนอะไรครับราคา นะเราก็แลก 2,000 ก็ 2,000 1,000 ก็ 1,000 นะหรือจะ 1,000 ใบ 20,000 บาทก็ตามแต่ นะมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับ นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนี่คือการลงทุน ที่ ไม่ขาดทุนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ